แต่ถามว่าเราต่อต้านบทบาทของกลุ่มทุนขนาดใหญ่ในประเทศไทยหรือเปล่า ไม่ กลุ่มทุนขนาดใหญ่ของประเทศไทยต้องมีบทบาทเฉพาะในขั้นตอนการพัฒนาประเทศวันนี้ คืออะไร ผมย้อนกลับไปให้ดูนะครับ กลุ่มทุนใหญ่ๆของต่างประเทศบทบาทหน้าที่คืออะไร ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดคือโตโยต้า
อืม
นะฮะโตโยต้าเขาทำไง เขาเป็นแชมเปี้ยนของญี่ปุ่น โตโยต้าคือแชมเปี้ยนของทุนนิยมญี่ปุ่น นี่คือบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นนะเขาไปเอา value จากตลาดโลก ไปเอามูลค่าจากตลาดโลก ไปเอาส่วนแบ่งตลาดโลกกลับเข้ามาที่ญี่ปุ่นครับ
อืม
นึกออกไหมฮะ แต่ทุนใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยเขาสะสมทุนยังไง
เข้าใจค่ะ
เขาขูดรีดประเทศไทยครับ นึกออกไหม
อืม
คือเขาขูดรีด คือเขาดึงมูลค่าส่วนเกินในประเทศไทย นี่ก็คือรูปแบบของไอ้ไอ้การผูกขาด ไม่ว่าจะผ่านการทำสัมปทาน ไม่ว่าจะผ่านการสร้างกฎหมายมาปกป้องธุรกิจตัวเอง จนทำให้ไม่เกิดการแข่งขัน ไม่มีการแข่งขัน ไม่มีประสิทธิภาพ ถูกไหมครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย ผมคิดว่าเรื่องนี้จำเป็น ถ้าถามว่าบทบาทรัฐกับเรื่องการแข่งขันกับโลกกับเรื่องเศรษฐกิจคืออะไร เปลี่ยนบทบาทของทุนใหญ่ อย่าให้ทุนใหญ่ลงมาไม่ต้องอะไร ดูไอ้ร้านค้าปลีกร้านสะดวกซื้อเนี่ย
เปลี่ยนเปลี่ยนยังไงคะ
เดี๋ยวนี้ไปดูในแผงดิ
อ่า
แทบจะมียี่ห้อแต่ยี่ห้อตัวเองละ
ค่ะ
นึกออกไหม
อ่าเข้าใจ
กลายมาเป็นมีแต่ยี่ห้อตัวเองในแผงไปหมดเลย
อ่า
ไม่มีพื้นที่ไปตั้งแต่นู่นเนี่ยเดี๋ยวนี้ไอ้แบรนด์เขียวๆที่ขายเนื้อสดในต่างจังหวัดอะ
ไม่มีพื้นที่แข่งขันทางการค้าเลย
ไม่มีเหลือให้กับคนตัวเล็กตัวน้อยเลย
อ่า
นึกออกไหมฮะ
ค่ะ
คนตัวเล็กตัวน้อยนี่ถูกแย่งอาชีพ ถูกแย่งงานกันหมด ต่อไปคนขายเนื้อในตลาดสดจะตายหมด
อืม
ถ้าปล่อยให้แบรนด์ไอ้สีเขียวๆฟ้าๆสีเขียวๆอ่อนๆน่ะ
อ่าฮะ
ที่ขายเนื้อสดไปตั้งอยู่ตามตลาดสดอ่ะไปตั้งติดกับตลาดสดเลย
ค่ะ
ต่างประเทศเขาก็ให้ตั้งไหมให้ตั้ง แต่ออกไปนอกตลาดนะ ออกไปนอกตัวเมืองนะ
ค่ะ
ออกไปสามโลห้าโลห้ามมาตั้งติดกับตลาด
การแข่งขันจะได้เป็นธรรมนะจริงๆแล้วก็มีพรบอะไรพวกนี้อยู่
นะ นะครับทีนี้ทีนี้กลับมาไม่ไม่ใช่พอยของผมพอยของผมคืออย่างนี้
ค่ะ
บทบาทของทุนใหญ่รัฐสนับสนุนควรต้องสนับสนุนทุนใหญ่
อืม
แต่ไม่ใช่สนับสนุนทุนใหญ่ ให้กลับมาหามูลค่าส่วนเกินในประเทศ
ค่ะ
มูลค่าส่วนเกินในประเทศต้องพัฒนา เอส เอ็ม อี พัฒนา supply chain ของทุนใหญ่
อืม
ให้ใน supply chain ตรงนั้น มีบริษัทขนาด M บริษัทขนาดเล็ก